บายดีพี่น้อง สาวนอมกะได้ยินสาวโอนเพิ่นเอาคลิปลงว่าเขาเจ้าสิขายดินขายดอน สาวนอมจะมาเบิ่งว่า คันแม่นมีเงินก็สิถอนไว้พี่น้องเอ้ย ถอนไว้แล้วสิมาซื้อ บางเทื่อวิดโควิด พอไอ้บีมหาเงินหาคำได้พี่น้อง ก็สิมาซื้อ มันก็บ่ได้แพง ประมาณ 30,000 เนี่ยพี่น้องดิน สนุก สนุก
สวัสดีพี่น้อง
ดินรัฐพี่น้องเอ้ย มาถึกดินรัฐเพิ่นยังบ่ได้เสียใบตาดินจักเทื่อ
ถืกดินของแล้วไพ
เออ
สร้างแล้วไพใช่
แล้วไพน่ะก็เป็นของรัฐเนาะ
แต่ว่ารัฐ
อยากได้อยู่พี่น้องเอ้ย มันก็เหมาะอยู่ มันก็บ่ได้ไกลไปจากหนทาง
บ่ไกล มันแล้วเขาเฮ็ดทางยางขึ้นมา
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกใบนำซ้ายให้อีก ใบนำซ้ายก็ยังบ่มี เขามีใบนำซ้ายก็ซ้ำแต่ก็มีใบขอบทองแหละ คันออกใบนำซ้ายเนี่ย เพราะเฮาได้เสียคู่ปีได้ซะ
แม่น ก็ซ้ำว่าเฮาบ่ได้อยู่ก็ย่าแม่นเหรอ
เฮาได้เสียก็เป็นของเฮาแหละดิน
โอ้ วิวงามเลยสาวนอมถ่ายลงไปนี่ ภูเขาเลยอย่าเพิ่ง
น้องลุงเฮ็ดหยังเด้ น้องลุงสบายดีพี่น้องเด้ลูก
สบายดี สบายดี
พี่น้องเอ้ย มันก็คักอยู่ดินดอนก็ได้ มันหักเป็นของดินรัฐ รัฐเพิ่นให้ซื้อให้อยู่ดีซื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ออกใบตาดินให้ เฮาอยู่แล้วอยู่ได้ แต่เพิ่นไล่หนีเฮายามใดก็ไล่
แม่น
เออ <laughs> มันเป็นของรัฐของหลวง
เขาบ่ได้โอนเป็นชื่อของเจ้าดินแม่นล่ะวะ
มันเป็นดินรัฐดินหลวง
โอนเป็นชื่อของ
เฮามาอยู่ได้อยู่บ้าน เฮาอยาก เฮาอยู่แล้วเฮาปลูกแล้วเพิ่นไล่เฮาหนีได้ซะบัดนี้ เออ เขาบ่ชดเชยให้ เขาชดเชยให้ยังว่าใครได้เนาะพี่น้อง เฮาซื้อไปแล้ว เฮาปลูกเฮือนปลูกซานใช่ละ
เพิ่นได้หมู่ลิ้นขนาด
เออ ระวังรถเด้อ
ระวังรถเด้อน้องลุง
อยากได้อยู่กับหม้อจ้อยเนาะ สรุปเนาะ
เหมาะแล้วนี่ ลัดขึ้นไปนี่ออกไปที่ซอยยมราชแล้วเนาะนาง
เออ
ขี่ซื่อขึ้นไปนี่ขับไปได้นี่ มันหักนี่แหละทางมันเซาะนะ ได้ ได้ ค่อยมาเทื่อๆ ค่อยยังลัดขึ้นไปนี่
เขาว่า เพราะว่าถามเจ้าเมือง เมืองเงินมหาไซแล้ว เพิ่นเอาว่า มันขายบ่ได้ ซื้อบ่ได้ มีแต่อยู่ จากเพิ่นมาถืกโครงการมาอีกกะ คำว่าถืกดินดอนเฮากะคือเก่า ความอยากได้ก็อยากได้อยู่พี่น้อง มันคักมันงามละ มันใกล้สายไฟอยู่ แต่ว่าดินลาวมันบ่ฮอดสายไฟซ้ำ
เป้เนาะ มันใหญ่โพดเลย เป้เนาะ เป้เนาะ เป้ใจปวดเนาะ
สาวนุกกา
ขายเงิน
สาวนุกก็พามาถามเบิ่ง เฮ็ดเลยพี่น้องก็อยากได้อยู่
เออ ลูกชายเพิ่นอยู่ในรถ ลูกชายเพิ่น แล้วไฟมันคือตัดกันแบบนี้เนาะ
เออ ยังว่างง
นี่นะ
งง
น้อยนี่
เออ
ตัดกันไขว้กันมันก็ไม่ได้ ตัวนั้นมันไฟไดมันวิดไว้ ดินมันบ่ซื่อเลยนะ ดินมันบ่ซื่อ
เออ มันไปตามหลักไฟเฮ้ย
มันซื่อไปเลยเนาะ มันก็วิดแนวไฟแม่นล่ะวะ
เออ บ่ แนวไฟมันบ่เกี่ยวดอกจังซั่น เพราะว่าเฮาอยากฮู้ว่าใบตาดินนะคะ มันมีเฮาก็ซื้อแหละ เออ ผัวไปซื้อนำแนวไฟได้อยู่นี่ พี่น้อง ตอนนี้ไปแล้ว สิฮอดนั่นแล้ว เผลอมีบ่อยู่ยมราชเลย
มีนะ ทางไป
เอาฮ้านแซ่บๆ ได้
ขาประจำนะ
ฮ้านบ่แซ่บข้อยบ่กินนะเนาะพี่น้อง <laughs> ฮ้านแซ่บต้องเผลอนั่งที่บ้านท่าเดือ ขนาดเอ้ยอ้นก็ยังว่าแซ่บ พาไปกินมื้อสิมื้อสวรรค์ มื้อซิโนค่ะ
คือชาติแซง
วันนี้ไปตลาด ไปเบิ่งเครื่อง สาวอ้นน้อยว่าเครื่องถืก สาวนอมก็อยากมาซื้อเลย ซื้อมาไว้กินพี่น้อง ผักอันละ 2 บาท 3 บาทพี่น้องเอ้ย มาละบาท 2 บาท 3 บาท พอซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาซื้อโนนคำนี่
รีวิวหนทาง เอ้ยอ้นก็บ่แม่นไปมาง่ายเนาะสนุกเนาะ
แม่น
เพิ่นโทรมายังไปเป็นวันอาทิตย์พุ้นละ เวียกเพิ่นยังบ่แล้วเด้ ซื้อเครื่องอุปกรณ์ให้กับเจ้าเนาะ โตว่าสิมันเที่ยวไปก็เมือก็บ่ได้ได้ บัดนี้ก็ต้องได้พาพ่อบ้านเบิ่งให้บัดนี้ ซื้ออุปกรณ์ให้กับเจ้าให้มันครบเบิด เพิ่นจักสิมาพุ้นเนาะค่ะ ຝາກນ້ອງລຸງໄວ້ນຳສາວນອມ ນຳສາວນົກ ບ່າວແພນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເຮັດໄດ້ຊະ ຫ່ວງໜ້າຫ່ວງຫຼັງຢູ່ລາວກໍໄດ້ ເອີ ວົນກໍໄດ້.
ແມ່ມຶງ ບໍ່ຕິ ແຕ່ວ່າບໍ່ຕິ ບໍ່ຕິວ່າມັນສົ້ມ ມັນບໍ່ຫວານ ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວພໍ ແລ້ວບໍ່ເປັນນ້ຳມັນປານໃດນີ້ ກ້ວຍສຸກ ກ້ວຍ
ເຈົ້າ ຖ່າຍຍາກເດີ ຖ່າຍຍາກ.
ນ້ອງບີມພຸ້ນ ແມ່ນແຫຼະ
ໄດ້ໝົດນ້ອງບີມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແນ່ເດີ ຍັງກໍບໍ່ເຫຼືອ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງສະບາຍດີໄໝ? ຮະ ໄວ້ສະບາຍຄືເອີຍໄວ້ ໄວ້ ອັນນີ້ກໍຫຼານ ນົບພີ່ນ້ອງໄວ້ ນົບໄວ້
ນ້ອງປ້າສະກ່ອນ
ປ້າສະກ່ອນ ຂະໜົມມາລູກ
ປ້າສະກ່ອນ ແມ່ປ້າຊື້ໃຫ້
ມາ ເອົາ ສະບາຍດີໄປນົບອັນນີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງວ່າ
ໝູຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນອາຍ
ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ.
ນ້ອງລຸງພຸ້ນນັ່ງຕິດນ້ອງບີມຂະໜາດລູກ ກິນຂະໜົມຢູ່ພຸ້ນ ສາວນ້ອມວ່າ ນ້ອງລຸງຢາກຂະໜົມພຸ້ນວ່າ. <laughs> ໂອ້ ໄອ້ບີມກໍໄດ້ ນ້ອງບີມພຸ້ນ ນັ່ງໃກ້ເອື້ອຍລຸງຢູ່ ຢາກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອມໃນມືນະ ກິນຢູ່ກໍອົມ.
ຊິໄປຕະຫຼາດຍົມມະລາດ ຊິໄປຊື້ຫ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍມາລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສາວນຸກະບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ ມັນບັງ <laughs> ເຫັນແຕ່ໄອ້ບີມກັບນ້ອງລຸງ. ໂອ້ ສາວນຸກະ <laughs> ສ່ວນສາວອຸ່ນນ້ອຍເພິ່ນໄປຕະຫຼາດຍົມມະລາດຢູ່ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຫາກໍໄປວັນຈັນຄືນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ບັນຍາກາດດີເນາະ ແດດບໍ່ມີເນາະ ແດດໝົກເຕົ່າເພິ່ນຮ້ອງ ແດດແບບນີ້ ແດດຮ້ອນ.
ຢາກກິນຢູ່ນະ.
ໃກ້ຊິຮອດຕະຫຼາດຍົມມະລາດແລ້ວ.
ນ້ຳກິນຫຼາຍນະ ຖ່າຍຍາກນະ.
ອໍ ແມ່ເອົານ້ຳໃຫ້ມັນກິນ ພໍແລ້ວ ພໍ ກິນຫຼາຍ ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍສະໝັກ ເອີ ນີ້ ພໍແລ້ວ ບໍ່ກິນຫຼາຍ ເຕີຍໆ ເບົາອີ່ມແລ້ວລະ. ກິນລອງລຸງຊະ ກິນກໍລອງລຸງຊະ.
ຄົນຂັບລົດກະ ໂອ້ ເທ່ຂະໜາດພຸ້ນ.
คนขับรถกะเท่ขนาด พ่อไอ้บีมขับรถ <laughs> มาเมื่อคืนนี่ก็ค่ำแล้ว เดิกแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปพาเมียไปอีก ไปอยู่ไปเซามาก็ได้พ่อไอ้บีม หลบใต้หลบเหนือหลบหน้าหลบหลังอยู่
ก็ไม้ซอส ไม้ซอส
นอนก็บ่ได้นอนเต็มหลัง บ่นอนบังคับ
เสียตัว
เมียกับลูกใหญ่เนาะ ก็แนวนั้นแหละ
นอนครึ่งหลังเฟื่องเดียว
นี่ได้ แห้งแหละ มันใหญ่สิได้ไปเลี้ยงไหว นมมันใหญ่ซื้อมาขายบ่ยังดอก
บีมกับแม่มันน่ะเต็มแล้วบ่อนนอนนะ
ให้น้องบีม
เพื่อบ่อนนอน
พ่อไอ้บีมได้นอนลุ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่น้องกับน้องบีมนอนเต็มห้องเต็มละ บ่นอนกัน สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลาก่อนเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องสาวนอมพาแซ่บด้วยจ้า
บ่าวแพนสาวนุกเด้อ
ด้วยจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ผิดพลาดประการใด บ๊ายบาย สวัสดี